ก็ต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม อยู่ผมว่า Monster Channel ก็สำหรับคลิปนี้ครับ เดี๋ยวเราก็จะพาท่านผู้ชมมาเล่นเกม สร้างปืนที่ตัวเอง เอ้ย สร้างปืนที่กำหนดเองนะฮะ ชื่อเกมของมัน เอ้ย กดผิด เนี่ย เราก็จะมา สำหรับคลิปนี้ออกไปนะ ผมจะให้ทุกคนเลือกนะว่าผมใช้ปืนไหน เดี๋ยวคลิปไหนสักคลิปหนึ่ง ผมจะไปอ่านคอมเมนต์แล้วจะมาดูคอมเมนต์นะว่าให้ใช้ปืนไหนนะ ให้คอมเมนต์ใต้คลิปเลย จะให้ใช้ปืนไหน อันนี้คือปืนที่ 1 ฮะ ปืนที่ 2 ครับ ปืนที่ 3 ครับ ปืนที่ 4 ฮะ ปืนที่ 5 ครับ อันนี้ยังไม่ได้นะ ปืนที่ 5 ยังไม่ได้ เอ้ย ปืนที่ 6 ยังไม่ได้ ตอนนี้ผมขอใช้นี่ก่อน ข้างในใช้ปืนลายคอมเมนต์นะ ลายทหาร ลายอะไรดี เออ สีทอง อะไร อ๋อ อันนี้เป็นสีเดียวกันนะฮะ นี่นะ โอ้โห ปืนทองมาเลยนะ นะฮะ กระบอกเก็บเสียงฮะ สีทองก็มี จัดสีทองครับ กระบอกลำกล้องจัดไปครับ เอเค แม็กครับ แม็กสีอะไร สายทองครับ โอ้โห ต้องเอาทองให้หมด ไปเล่นกันเลย ไป go เฮ้ย กดผิด โอเค มันสามารถเล่นได้อีกหนึ่งโหมดนะฮะ ก็คือโหมดนี่นะฮะ นี่โหมดเล็งนะฮะ รอโหลดสักครู่นะฮะ นี่มันจะให้เราเลือกปืนนะ ใช้ปืนเดิม แต่งปืนก่อน ได้ปะ โหมดนี้แต่งปืนไม่ได้นะฮะ เรียบร้อย ว่าวทุกลูก ยิงไม่ค่อยแม่นนะสำหรับผม แต่แค่เฉียด เดี๋ยวเรามา นี่เราขอเปลี่ยน ผมขอเปลี่ยนใช้ปืนนี้นะ ลูกซองผมกระบอกครับ เออ ไลน์ที่เด้งมาเมื่อกี้ไม่ต้องไปสนใจนะ สำหรับใครที่รำคาญก็ต้องขออภัยด้วย กระบอกเก็บเสียง โอ้ ลาว ใช่ไหม เออ ไหนเสียงจะถั่วต้ม เอ้ย ถูกต้อง ชึบชึบ แม็ก ว้าว เป็นไง ฉากเก็บเสียง แบบเก็บเสียงนะฮะ สามารถเอาแสงออกได้ เอาเลเซอร์ก็ได้ เอาแสงมาแทน ผมเรียกขอทั้งคู่นะฮะ เรามาดูกันแบบไม่เก็บเสียงนะ มันจะลั่นแค่ไหน ดูเลย เล่นต่อ โอ้ย กดผิดอีกแล้ว โอ้ ก็ต้องรออีก เฮ้ย ลืมใส่ เป็นไง สายลั่น แม่งยิงปืนกลเลย เดี๋ยวมาเทสปืนเลยนะฮะ เดี๋ยวขอไปแต่งก่อน แต่งสีอื่นบ้าง คนเบื่อแล้ว เฮ้ย สีนี้เฟี้ยว เออ อันนี้ดีกว่า สีเนี้ย ยังแมงมุมเหมือนเดิมครับ อ๋อ โคตรเฟี้ยว อะไร มันคืออะไร อ๋อ กระบอกเก็บเสียงผมขอยังนะฮะ ยังไม่ใส่ เฮ้ย กดผิด ไปเลย ต้องรีบแต่งละ แต่งแม่งครบทุกอย่าง เออ ไป เอ้ย อีกแล้ว เทสปืน เดี๋ยวเรามาเทสปืนกันนะฮะ จิ้มเข้าไป ชัก แม็กหมดนะฮะ เฮ้ย โอ้ เรียบร้อย โอเคครับ ซึ่งคลิปนี้ตอนแรกก็จะเห็นคลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ไลค์แชร์ให้กับรายการ Monrter Channel นะ ซึ่งคลิปนี้ตอนรับก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ